Yeah. <laughs> Believe in destiny I just do what's best for me Don't listen to my enemies They're just full of jealousy Duh, This legacy You gon' see what's left of me You gon' see success in me Ain't seen the rest. Of I me. just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Yo, we ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until. I wanna say I'm way too obsessed and I've got nothing left and I'm not quite there yet But those words they'll regret Cause I've got something left and I'm not giving in I will not let them win I won't stop till the end No I have somebody and my สักแก้วนะครับก็จารินาฟิกิงครับเป็นแมตช์แรกของผมครับในปี -2 0 2 2ครับก็เพิ่งได้มาตกครับก็ไปดูเลยครับว่าผมจะรอดแห้วหรือเปล่านะครับก็แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์กระพง150โห้โลนะครับก็ค่าคันอยู่ที่650บาทก็ไปดูนะครับว่าผมจะได้ขึ้นมาหรือผมจะแห้วครับเดจะไปดูนะครับพร้อมแล้วยู่ทุบเบร์ ังย่นง,ง,งนี้นฝั่งนูนด้ก่วานะไงปลากินฝั่ง,ง,น,งนู้นเกี่ยวครับครับยังไงเนี่ยแถวอมั้ยรีบบอกนนะคอยดูคนฝั่งนู้นไว้แล้วกันฝั่งนู้นมาดนก็ไปเลยเช็ดกบนะนั่งฟังนครับเย็นเตยัน รอบหลังเด้อโอ้ยทำไมผู้เลี้ย,ยงงานดียังว่าง<อ>วันนี้ตอนเช้าพี่พีพูดแรงไงนะตอนเช้าพี่พีพูดแรงไงนะไอ้ผู้เลี้ยงกดไปสามแล้วอ่ะต้นไม้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ไกลไหมแล้วกลมแม่เอาอะไรหยดว้ตรงนี้เอกไว้เบฮะก็รับน้องใหม่ดีเลยเนาะไปยัตัวนี้ิงเหรอมกินไก่เห็ไม่ปกพ ไม่ใช่นะเชี่ยเชี่ยไปัเลยยกไปอ้ยโ้าโอ้ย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 อ้ยโอ้ยโอ้ยอ้ยโอ้ยโอยโอ้ยโอ้ยโออ้ยโอ้ยอ้ยโอยโอ้ยโอโอยโอยโอ้ยโออ้ยโอ้ย้ยโอ้ย้ยโอ้ย้ เอาเรื hey, u, uk, ่องตัวเองเออมึงแทกกูดีตัวเียนี่ึงอามันะไรกนี่จะแทบดะก็แทบกันดงใจเย็นดึงะ้เราบ้างเไปแล้วโอได้ไงวะโอ้ยยยยยชย่ยเลยยยยยายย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 ยหัวเยยอยยยาย เกืบฮลเนให้ย <pot> ันกางนะตัวนี้แเบรกเน่ยแลพี่มังยังออกอยนี่นี่นี่ัดแมมดแล้วพี่ดแล้วะงตะแรกอะไรสุดเลยรไหนนะตรงไหนนะตรงน้เหรโอเคครับก็น้ำชาครับก็อย่างพีนครับ รักทะเลมากครับปลาตัวแรกของผมเกือบไม่ได้นะครับก็โอเคครับไปดูกันเลยครับว่าตัวที่สองผมจะได้ขึ้นมาหรือเปล่าไปดูเลยครับร้อนหัวเลยครับนะครับตั้สติไหนวะเชื่อไว้ปอนมันอยู่นู่นพี่เชื่อผมเหรอไป เอผมตามคิดเช่ <10 K S 2> บุตรลูกน้าตัดปลาย,ยางให้กัดเลยตีต้องนานแสดงว่าไอ้ชันไม่พอทำให้ผมมาเอยพี่ทำให้ผมมาพูดทำเป็นตัวเดียวได้แหละถจบแล้วตัวที่สองตัดไม่เท่ากันใช่ไหม อ um. อีืมสวิงเลยครับสวิงเลยครับสวิงเลยครับ น่าแปะเลยกสาขาครับแตะตรงนี้นั uh> ่นแหละยอับชี้อิ่มปากหนักหลุดเลยฮีพี่ อะไรย oh, hey ังเฮ้ยดูเนี่ยยอดโอ้ไอเทียดอันนี้คันน้ำเช้าเนี่ยใช่มึงเล่นไม่เปิดเบรกเลยเฮ้ยทดสอบลอกไงลอกครับตอนนี้พี่ครับรอดูตัวครับเช่โอ้ยไม่หายไม่หายไม่ใช่กัดยับกัดยับกัดยับเนี่ยเนี่ยกัดยับกัดยับกัดยับหาหาตัวที่สามพี่ ภาษาภาษานะครับปภาษานะครับเสียงดังดิเวลาพูดนะเสียงดังปภาษานะครับขวัแล้วครับขวัแล้วครับขวัแล้วครับขวัญแล้วครับขวัล้ครับอะไรวะนี่นั่งบนอยู่แป๊บอย่างสวิงแสงสวิงนะจ๊ะจานบอลสวิงอ่ะโอ้ยมจเย้เยจเย็น เย็นปลาบ่อนี้สุดยอดครับปลาบ่อนี้สุดยอดครับปลาบ่อนจะรังไปไม่หรอกมันจะเป็นทางไหมเขมาเอาตรงนี้ดิไหนไหนี่เลยโอ้โหจช่วยตักเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยก่อนนี่้ว่ใจหายเว่ยนี่เช่เดี๋ยวพอดีจริงๆกัดยาวครับกัดจับเหยียบกัดยาวครับโอไปขั้นไปขั้นบนโทษทีครับ หลังเด้อหลังเด้อเดี๋เิ่งเด้อเฮ้ยเฮ้เไฟคันเวแล้วเทีวีไฟคันออกไฟคันขออดี่หนึ่งกัดจับตัวแสบครับป้าอน male, okay. ี nea, after it, after it. Yeah. Like okay. Okay, ่คร yeah. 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 okay. okay. ับเียเียร no ์อะไนะกัดจ yeah. ับวกัดจับดก็โอเคครับหลังจากที่ผมได้ตัวที่สองและตัวที่สามขึ้นมาครับก็ตัว สองตัวนี้ก็ตีเวลาไปก็เที่ยงนะครับก็พักกินข้าวก่อก็กินข้าวเสร็จก็มาอีกฝั่งหนึ่งครับมาขุดหาที่ข้างกังหันนะครับก็เวลาบ่ายโมงกว่าครับก็ขุดไปประมาณสักเกือบยี่สิบนาทีครับตีตามันก็เปลี่ยนอย่าเป็นกาแลนชงครับสีดำครับก็โดนปานะครับก็ไปดูนะครับว่า จะหลุดหรือเปล่านะครับก็โอเคครับไปดูกันเลยครับเอาสวิงดิพี่ สวยดดูบอกเฮียมาขาวมาเพีน้อยเพีน้อยตเล็กอยูไปเออเดียช่วยเองทำเองเนี่ย

กอลันตัวที่สี่กอลันชงครับการันชงตัวที่สี่บ่ายโมงครึ่งตัวที่สี่ลาดใช่ไหมคกันรายเก็บก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปด้วยดีนะครับผมก็ได้ทั้งหมด ครับ4ี่ตัวครับตอนเช้าน้ำชาโดนไปตัวหนึ่งครับแล้วก็มาขุดหาอีกครับ3ตัวครับก็รวมสี่ตัวครับปลาไซส์ค่อนข้างสวยเลยครับแรงดีมากครับก็สำหรับคลิปนี้ครับจบที่รับก็ปลากระพงร้อยห้าสิบโลครับก็อย่างที่เห็นครับก็สําหรับน้านาท่านไหนที่เข้ามาดูใหม่นะครับฝากกดไลค์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับสําหรับคลิปนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ